ป๊าป๋า
ร่วม
เฮงเฮงรวยรวย
อายุยืนยึดยึดคืน
เป็นไงยุอีตี อายุนาน
ยึดคืนมายัง
เค้กน่ากินจัง
ใครใครพูดวะ
เก็บ
มีใครพูด
มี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 อย่าทำไมเหรอ
ใครพูดว่าเค้กน่ากินจังหัวหน้าโค เรียบร้อย
ทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แสดงว่าต้องมีอะไรในเค้กแน่ๆ
เอาพวกเราทำฮาเลมเช็ค
มีอะไรในเค้ก
ในงานวันเกิดป๋า
เอาไม่กล้ากินแล้วต้องมีอะไรแน่
มาป่า
เอารถตัดอ่ะ
มันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์
อ้าวหาพิตตี้มาตัดเลยแล้วเข้า
พิตตี้อะพิตตี้นี่ไง
เอาพิตตี้หน่อย
เดี๋ยวกันไกรตัด
ตี้พิตตี้ตัดเค้กหน่อยเร็ว
เฮ้ยมีสาวๆจะโผล่มาในนี้มั้ย
มีสาวๆสวยๆ
อะไร
สวยสุดแล้วไอ้ปูนี่แหละ
อันนี้กินไงวะ
อ้าวที่ไหนจะโผล่มา
ให้พิตตี้ตัดหรือพิตตี้ตัดเนี่ย
อ้าว
ชิมเค้กดิ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ นี่ไงกันไกรตัด
ฮะ
ชิมเค้กดิ
ทำไมเค้กไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มีอะไรไหม
เอาไม่เอามันต้อง
ชิมเลยไม่อยาก
เออ
มีอะไรแน่ๆ
ไม่มีอะไรไงทำไมเห็นผมต้องผมแกล้งตลอดเลยไม่ได้แกล้งไม่มีอะไรจริง
ว่า
พี่ตัดตัดกระดาษให้
เฮ้ยใครจะเอาใครจะเอาอะไรใครจะเอาอะไรบอกจะเอาอะไรที่เอาอะไร
เจ๊เจ๊ไกลตัดเค้กเหรอ
จะเอากระต่าย
เดี๋ยวแค่เรามากินให้คนอื่นกินก่อน
นี่ไงเอาไปเลย
ให้เลย คิดออกแล้วว่า
น่า
มีอะไร
อะไร
น่ารักอะเค้กน่ารัก
ใครจะมีอะไรวะ
ไม่มีอะไร ชอบมองหน้า
ฟ้าน่ารัก
มีอะไรจะพูดไหมคะ birthday cake
เนื่องในวันเกิดพ่อนะ เราเป็นลูกที่ประเสริฐก็ขอให้ป๋าร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะเป็นของฉันเพราะฉันจะเกาะ
นี่ครับขอสุขภาพแข็งแรง
โห
ชีวิตป๋าไปตลอดชีวิตจนกว่าฉันจะกลับกาฬสินธุ์
ให้ป๋าเลี้ยงพวกหนูทุกวันทุกวันเลยนะจ๊ะ
โอ้โห
หรือแม้ว่าฉันจะได้ผัวก็ตาม
โอ้โห
ฉันก็ยังคงรักพ่อเหมือนเดิม
โอ้โห
คือฉันต้องเอาตังค์กับแก
โอ้
ให้ผัวไม่ผัวเลี้ยงนะไม่สนใจแล้ว
เนื่องในวันวันคล้ายวันเกิด วันนี้วันเดียวเท่านั้นที่จะไม่ขอตังค์ก็คือสละตังค์เพื่อซื้อเค้ก
อื้อหือ
ลูกประเสริฐ
อื้อหือดู ได้ยินแล้วใช่ไหมป๋า
เดี๋ยวตรงนี้เรื่องใหญ่วะได้ยินได้ยินเดี๋ยวถ้าได้ผัวแล้วก็ให้ผัวเลี้ยงเลยนะ
ถึงแม้ว่าจะได้ผัวก็ตามหรือว่าจะ
ไอเด็กสองดู
ให้ป๋ามีอายุมั่นขวัญยืน
อ่ะ เออ
แล้วเป็นร่มโพล่มไทรให้กับพวกเรา แล้วก็เลี้ยงพวกเราไปทุกวัน
เลี้ยงไปตลอดอ่ะ
ขอให้ป๋าสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่มีอะไรจะพูดมาก รักป๋านะจุ๊บ
ป๋าตัดเค้กอยู่
อันนี้เครียด อันนี้เครียด มีอะไรจะอวยป๋าครับ
ก็เออในฐานะที่เขามีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมา ปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วคะ ปีที่ 48 ปีแล้ว 40 48 ผ่านไป 48 ปีผ่านไป แต่ว่าหัวใจก็ยังใส่ปิ๊งอยู่นะคะ เพราะว่า เออป่าจะรักเด็กเป็นชีวิตจิตใจ
มอบก่อนให้อาวุโสก่อนเลย
อาวุโส
เอ้าทำไมพูดอย่างนี้
ลองก็ได้เอาที่ลองอาวุโส
ลองลอง
ลองลองเอาเอ๊แจกแจก
โอ้ แรง อาวุโสเราต้องคนโน้น
เออ นี่ไงอาวุโส
เรา
โนโนโน
มองไปท่านผู้อาวุโส
อืม
ลองก็ได้เอาลองจากพี่ปูเฮ้ยเท่ากันนี่หว่า
ลอง ลองลองลองก็ได้
ดูที่หนังหน้าจ้ะไม่ได้ดู
สีฟ้าด้วยดูดิ
เอาหัวหน้าเราไปไหนอ่ะ
อายุ
ใบเตย
เอ
หัวหน้าเราบทอยู่
เขาฝาก Happy Birthday อยู่
แจกแจกแจก
แต่เขาไปผัดปฏิบัติภารกิจส่วนกลาง
อ่ะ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 
เดี๋ยวเจมี่เอาไปค่ะ
มันเกิดป้าป่าครับวันนี้
ไอ้นี่ก็ไม่มีช้อน
วันที่เท่าไหร่วะสิบเอ็ด
นั่นไงช้อน
อุ้ย
สิบเอ็ดมีนาคม อายุสี่สิบแปดใช่ปะ
48พรรษาแล้วค่ะ
พรรษามันจะมากกว่าอายุ โอเค
แต่หัวใจยังใส่ปิ๊งอยู่นะคนชอบเด็ก
ใช่ไหมเดี๋ยวป่ามีเด็กเยอะ
ชอบเด็กชอบเด็ก
ผู้ประกาศอะ
ขอบคุณครับ
มาไว้ไม่จับแล้วให้พี่ยาพี่ยา
อ่าหมดยังไอจีได้ยัง
เจ๊หน่อยไง
พี่ยาอีก
เจ๊หน่อยไอปอ
ไอ้ต้นอ่ะ
หมดละ
เจ๊น้อยปอพี่เอ ไปข้างบนแล้ว เอไปกินเค้ก
เราจนกว่าจะมาครบอ่ะเราจนกว่าคนจะมาครบ
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
เริ่มเละเริ่มเละ
ยังอ่ะยังอีกรอบนึง
ด้วยด้วยด้วย